เอาละครับเริ่มมายกที่3นะครับโอ้โหชัดชัยนี่ออกมาเปิดเกมทันทีนะครับ พยายามจะต่อยหมัดแล้วก็ออกแข้งซ้ายนะครับหยกมรกตเอาละครับ2ดอกติดต่อกันเหมือนกันนะครับทางด้านของชัดชัย หยกมรกตนี่มีโอ้ยเอาละครับโอ้โหหล่นไปลูกนี้นะครับไม่นับนะครับ
นับหรือเปล่า ไม่นับนะครับยังไม่นับนะครับ โอ้โหไว้วางใจไม่ได้แล้วครับการเปิดเกมของชัดชัยครับ ใช้ความเก่าครับสาดแข้งซ้ายไปก่อนครับวิ่งหมัดนี้คล่อมไปครับเสียบเข่าซ้ายครับชิงเสียบก่อนเลยครับวงในพยายามไล่แขนกดแขนเอาไว้ครับหยกมรกตไม่ตีสักทีกรรมการจับแยกออกมาก่อน
โอ้โหเต็มหมัดเลยนะครับซ้ายนี่ทิ่มเข้าไปตรงๆนะครับเรียกว่าชกด้วยความฮึกเหิมจริงๆครับเอาซ้ายเริ่มทำงานเหมือนกันตอนนี้หยกมรกตช้าไม่ได้แล้วนะครับต้องออกแข้งสู้โอ้ยเอาละครับอะไรที่ว่าแน่นอนก็ไม่แน่นอนแล้วนะครับนี่แหละครับการประกบมวยของทีมงานศึกเพชรยินดีครับ
อ้าวซ้ายเจอซ้าย หยกมรกตเอาโดนอีกแล้วกระตุกเสือล้มไปนิดหน่อยไม่เป็นไร
มาด้วยความมั่นใจเลยครับวันนี้ชัดชัยดาบรันสารคามครับยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับอ้าวเจอเหลี่ยมนี้ความเก๋าเข้าไปครับ ลุกขึ้นมาครับ เดินเข้าหาถีบไว้ก่อนครับเป็นหยกมรกตแล้วนะครับเดินเปิดเกมบ้างเจอศอกครับ วงในล็อกไว้ตีไม่ตีครับตีไม่ตีครับ
เอาละครับไม่ใช่ของง่ายของหยกมรกตแน่นอนนะครับไฟนี้เพราะว่าดูว่าชัดชัยนี่ไม่มีตกใจไม่มีตื่นเต้นด้วยนะครับเรียกว่าสู้ทุกรูปแบบเหมือนกันตอนนี้ต้องพยายามเบียดแล้วนะครับเดินขู่รุ่นน้องนะครับเอาวงในมาดูกันที่วงในโอ้โหเอาละครับสู้ด้วยนะครับวงในนี่ก็สู้ได้ดีนะครับทางด้านของชัดชัย
ป้ายหน้าขวางหน้าแล้วเสียบไว้เลยเลยครับหยกมรกตครับ เอาแยกก่อนครับช่วงปลายยกที่3นะครับสับศอกครับอุ้ยเอาศอกมาก็ศอกคืนดิพี่กลัวที่ไหนครับกลัวที่ไหน เสียบไม่เสียบครับตีเข่าขวาครับหยกมรกต
โอ้โหเกมการชกนี่ถือว่าถึงตอนนี้นี่ยังคู่ขี้สูสีเลยนะครับเพราะว่าชัดชัยนี่มีหมัดมีศอกวงในนี่รูปร่างได้เปรียบนะครับแต่ว่าพยายามจะไล่แล้วก็แทงสู้เหมือนกันหยกมรกตต้องพยายามเบียดนะครับตอนนี้รุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ต้องงัดออกมาใช้ให้หมดแล้วนะครับความเก๋า
เสียบกระทุ้งเข้าไปครับพยายามเตะตัดล่างเลยครับแต่ว่าหยกมรกตไม่ล้มนะครับโอ้โหดอกเมื่อสักครู่เสียบสวยครับของชัดชัย เปิดเกมครับหยกมรกตครับอุ้ยคนละหมัดครับออกพร้อมๆกันเลยครับคล่อมไปหมดครับ ของใครชัดเจนครับจังหวะเข่าจังหวะนี้ครับเอาดอกสุดท้ายหยกมรกตมีเสียบคืนเหมือนกันครับพักแป๊บเดียว ชัชชัยครับจะเอาได้ไม่ได้ครับ
เอาละครับยกนี้นี่ออกมาเดินเบียดเลยนะครับทางด้านของชัดชัย แล้วก็แข้งก็เริ่มทำงานได้ดีนะครับแต่ว่ามาโดนความเก๋านี่แหละครับเตะแล้วคาเอาไว้นะครับทางด้านของหยกมรกตโอ้ชัดชัยนี่เตะซ้ายต่อยซ้ายครับตอนนี้เป้าหมายนะครับโอ้ซ้ายยาวๆนะครับสวยนะครับแล้วก็มีหมัดด้วยมาดูกันที่วงในครับเอาละครับตอนนี้แทงแล้วก็คาเหมือนกันแล้วครับโอ้โหสถานการณ์ในเวทีนี่เริ่มจะปั่นป่วนอีกครั้งแล้วครับถึงตอนนี้ครับ
เดินครับเปิดเกม ยังสืบไม่ถึงนะครับโอ้เด้งตีเข่าซ้ายครับเข่าของชัดชัยนะครับ โอ้บรรยากาศในเวทีนี่ ตื่นเต้นเร้าใจดีเหลือเกินครับเดินต่อครับ เดินเข้าไปต่อครับเจอแข้งโต้คืนด้วยแข้งจับได้เกี่ยวได้เทล้มไม่ล้มไม่ล้มครับตีเข่าซ้ายครับชัดชัย
โอ้โหวงในนี้ก็สู้ดีด้วยนะครับทางด้านของชัดชัยเรียกว่าไม่ยอมเสียเปรียบนะครับโอ้โหมีอะไรนี่ต้องงัดออกมาแล้วนะครับตอนนี้พยายามเบียดเข้าไปเงินอัดฉีดนี่ก็ร่วมแสนแล้วนะครับแข้งขวาเอาโอ้โหชุดนี้นี่เรียกว่า สู้ได้สมศักดิ์ศรีแล้วครับ แต่ว่ามาโดนบิดเหลี่ยมแล้วก็แทงเข่าดอกนี้นะครับโอ้โหหยกมรกตอาศัยความเก๋าครับ
เจอป้าย อ้าวเดินทำเดินเอาคืนครับชัดชัยครับ แข้งขวาแล้วออกหมัดครับ อ้าวแล้วจังหวะนี้ครับแม่เสียหลักไปเองครับ เดินเข้าหาต่อ เจอถีบเอาไว้ก่อนครับซ้ายเตะจ่อล่างแล้วก็โยนแข้งซ้ายมาอีกทีครับตีเข่าซ้ายครับชัดชัย
เกมการชกก็ถือว่ายังเบียดสู้กันนะครับโอ้โหทีมงานของชัดชัยนี่บอกให้เดินให้เบียดให้ชนอย่างเดียวเอาพอเบียดเข้าไปนี่สาดซ้ายเอาเตะตัดล่างนะครับมาดูโอ้โหแต่ว่า หยกมรกตนะครับอาศัยจังหวะนะครับชิงแล้วก็ออกแข้งสวยๆครับวงในนี่ก็คาเอาไว้นะครับทำให้ทางด้านของชัดชัยนี่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับมาถึงตอนนี้ครับ
หยกมรกตมีเลือดหรือยังครับที่จมูกดูเหมือนมีน้ำแดงๆไหลออกมาครับเจอกำปั้นซ้ายของชัดชัยครับ หมัดซ้ายมาอีกแล้วครับชัดชัยครับ โอ้โหดูป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับ ทำอะไรไม่ถนัดแล้วครับชัดชัยโดนเข้าไปครับ
เรียกว่ายังมีฮึดตลอดนะครับไม่ยอมครับทางด้านของชัดชัยหมัดซ้ายนี่ประมาทไม่ได้ตอนนี้เลือดกำเดานี่ทะลักมาเลยอ้าวโดนอีกแล้วนะครับทางด้านของหยกมรกตดูครับวงในต้องพยายามล็อกเอาไว้ก่อนครับ
สู้ไม่มีถอยครับชัดชัยครับ แต่ว่าถ้าคิดท้าทำช้านี่ต้องระวังครับ จะเสร็จความเก๋าของหยกมรกตนะครับ หมัดซ้ายทิ่มตรงๆครับ แข้งซ้ายยังโดนไม่เต็มแข้งนะครับ
นี่แหละครับโอ้โห
แสนแล้วตอนนี้น้องเอก
ฮะ
600,000 600,000
โอ้โห เอา
เอาละครับเดินสาวหมัด
600,000ครับได้ไม่ได้
เดินสาวหมัดอย่างเดียวเอาละครับเอามาดูกันนะครับว่าทางด้านของหยกมรกต โดนเบียดหนักๆนะครับตอนนี้ทิ่มลำตัวก่อนด้วยนะครับหยกมรกตนี่อาศัยความเก๋านี่นะครับหลักเหลี่ยมคอยทีบสกัดเอาไว้แล้วก็วนไปรอบๆเวทีไม่ยอมปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้
ส่วนชัดชัยครับเน้นที่กำปั้นซ้ายครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ สร้างความบาดเจ็บให้กับ หยกมรกตไปแล้วนะครับมีเลือดกำเดาไหลออกมาเล็กๆครับ เดี๋ยวดูครับฮึดกันหน่อยครับยกสุดท้ายครับเกินครึ่งล้านไปแล้วอีก2นาทีกว่าๆครับ ชัดชัยได้ไม่ได้ครับวันนี้ขึ้นมาทาบรัศมีมวยรุ่นพี่โอ้โหมีศอกกลับมีศอกกลับโดนหรือเปล่าล่ะ
โอ้โหวันนี้โชว์นะครับสวยนะครับทางด้านของ ชัดชัย ศิลปะ muaythai นี้งัดออกมาใช้นะครับแต่ว่าตอนนี้เงินอัดฉีด 600,000 บาทรออยู่นะครับ โอ้โห เอาเลยครับแต่ว่าวืดไปนะครับไม่โดน มาดูกันนะครับว่าเวลายังเหลืออีกเกือบ2นาทีนะครับหยกมรกตก็จะประมาทไม่ได้นะครับเพราะสู้ยิบตาจริงๆนะครับมัจจุราชไร้เสียงวันนี้ครับ
ความพยายามเท่านั้นครับผู้ก่อนหน้านี้ทำให้เห็นแล้วนะครับดอกไม้แดงครับแม้ว่าจะเป็นผู้แพ้แต่ความพยายามก็ทำให้เขาได้อาชีพตั้ง4กำปั้นครับ ยังเร่งต่อเดินเข้าไปต่อครับชัดชัยครับเอาอีกหน่อยหรือเปล่า เอาไม่เอาครับ โอ้จะเอานั่นแหละครับแต่ว่า <laughs> แม่ทำอะไรลำบากครับแกไวเหลือเกินครับหยกมรกต
หรือว่าหมัดหน้านี่ก็แย่ไว้ตลอดนะครับทำลายจังหวะไปเรื่อยนะครับปล่อยให้ทางด้านของชัดชัยเดินเบียดโอ้โหมาแล้วครับตอนนี้มีอะไรนี่ต้องงัดออกมาให้หมดนะครับ อ้าวดูวงในโอ้โหมาล็อกไว้นี่ทำท่าจะสารภาพไปเลยนะครับทางด้านของชัดชัย มาดูในช่วงโค้งสุดท้าย1นาทีสุดท้ายนะครับขยับหลอกล่อไปเรื่อยเอามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอ้โหเอาเลยครับทั้งศอกกลับทั้งก้านคอนี่งัดมาหมดนะครับทีเด็ดหวังจะเอาเงินอาชีพ 600,000 บาทให้ได้นะครับ
สวมวิญญาณวีรพลสหพรมแล้วครับขอหมัดซ้ายคมๆครับเอาแต่แข้งขวามาก่อนครับ โอ้โหศอกครับทิ้งทั้งไหล่ครับ
เอาละครับถือว่าชกกันได้สมศักดิ์ศรีครับมวยคู่นี้มาดูกันนะครับว่าแตะนวมไปแล้วนะครับทำท่าจะสารภาพไปแล้วนะครับทางด้านของชัดชัย แต่ก็ถือว่า4ยกที่ผ่านมานี่โอ้โหทั้งคู่สู้กันอย่างสนุก เร้าใจนะครับ
ชัดชัยก็สู้ได้ดีนะครับส่วนหยกมรกตก็ต้องยอมรับแหละครับโอ้โหเก๋าเหลือเกินครับ รอบนี้จัดมากๆครับ เดี๋ยวดูครับไฟต่อไปจะเจอใครนะครับในพิกัด 121 22 ประมาณนี้ครับ สิ้นสุดเสียงระฆังครับคู่เอกของค่ำคืนนี้ทางททบ 5
นี่แหละครับรอการตัดสินสักนิดหนึ่ง ฝ่ายแดงก็คือหยกมรกตแต่รู้แล้วนะเพราะว่าทุกคนก็รู้กัน
ตามภาพตามสายตาครับผม
ตามเห็นแล้วแหละ คง ไม่
เท่ากับว่าพรุ่งนี้เจอกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับส่วนพฤหัสหน้าอย่าลืมนะครับชมฟรีที่พระนครศรีอยุธยาครับในทีมงานของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น
ครับ ครับ นี่นะครับฝ่ายแดงหยกมรกตว.สังข์ประไพก็เป็นฝ่ายชนะชัดชัยนะครับดาบรันสารคามนะครับ